ลูกไปเลยแบบลูกแย่ขยันอยู่เนาะ ก็ขยันจะเอา อยากโทรศัพท์พอ
หลวงพ่อนั่งผู้ใดจ้าเตียเอาขาสลัดไปไว้
ด้านในครับ เดี๋ยวสวดมนต์ให้เพิ่นก่อน โตสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตรายะเหติมายะอุปริมายะทิสายะตัปปนะเกสมิปะปะเทมหาปัสสเปนะภาปิตังพุทธปุรังพระธาตุงศิรสานมามิสุวรรณรัชตังรัตนังปณิตังพุทธปุรังพระเจติยังอาหังวันทามิสัพพทาข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเทวดาที่พิทักษ์รักษาเจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์เจ้าราชครูหลวงพรสมิงบุรพาจารย์พระธาตุพนมพระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพระยาสัตตนาคา พญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษาปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบวันนี้วันจันทร์ที่แปด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมธันวรัตน์ พจงศิลป์เจ้าของวันเกิดจากจังหวัด กาฬสินธุ์ ของครอบครัวประกอบไปด้วยคุณอภิรักษ์คุณรักษานางสาว ภูระวดี พจงศิลป์เด็กชายวรัญยูคุณรักษา แต่วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยมธันวรัตน์ พจงศิลป์ จึงถือโอกาสบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยประทานพรให้คุณโยมธันวรัตน์ พจงศิลป์จงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็จะได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเถิ สุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันจันทร์ที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าภาพทำบุญ วันคล้ายวันเกิดวันนี้คือคุณโยมธรรมรัตน์ ผจงศิลป์ พร้อมครอบครัวประกอบไปด้วยคุณอภิรักษ์คุณรักษา นางสา นางสาวภูรวดี ผจงศิลป์เด็กชายวรัญยูคุณรักษาจากจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเจ้าภาพก๋วยเตี๋ยวเป็นจำนวนเงิน ห้าพัน บาทที่ถือโอกาสบอกกล่าวให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาเจ้าภาพวันคล้ายวันเกิดวันนี้อนุบำรุงพระพุทธศาสนาในวันนี้ขอให้สาธุการขึ้นดังๆโดยพร้อมเพรียงกันสาธุ เอากระหึ่มแล้วกระหึ่มแล้วหล่ะเด้ ยา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติภายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะ ลังโตเวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชาณตังภะเกโพเทปัสสนานังทักขินายเยอนุตตเรอาเกธัมเมปัสสนานังวิราโคปัสสเมสุเขอาเกสังเกปัสสนานังปุญญาเขเตอนุตตเรอาคาสมิงทานังตตตังอาคาปุญญาปวัต ติอาคังอายุจวันโนจยโสเกติสุขังวลังอาภาสกาตาเมธาวิอาปธรรมสมาหิโตเทวปุตโตมโนโสวังอาภาปะโตปโมทติ ติสาอาทาราธาสุขิตาวิโรธาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหหิสหัสเปติยาเตวิอายุวัตโกตนวัตโกสิริวัตโกยสวัตโกพลวัตโกวนวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโสกาสันตุจุปัตวะอเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุอเสสโตชยเสติตนังลาภังโสเทปะกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังโหเตจยสวาสตวะสาจอายุจะเทวเสเตภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต อำนาจพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้คุณโยมท่านมานะโยมทุกทุกจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไปได้มาได้ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไปด้วยเถิด เอ่ยข้าวสุกจะต้องกินทุกบ้านทุกทางกินกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากินชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปีต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาวจึงได้ข้าวจากนามาถึงนี้คนกินข้าวควรคิดดูให้ดีชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลยข้าวทุกอย่างอาหารทุกอย่างอย่าฉันทิ้งว่าเป็นของมีค่าคนจนคนยากมีมากนักหนาสงสารชาวนาหน้าตาดำดำสงสารบรรดาเด็กตาดำดำขอบคุณแม่ครัวช่ พากันทำข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมอมเมาไม่เพื่อประดับไม่เพื่อตกแต่งแต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป นิมนต์เตรียมตัวเข้าแถว